ประชันคุ้ยใหญ่คุ้ยหน่อย มีทั้งหน่อยมีทั้งไงนะครับ ประชันกันเลยเห็นเห็นกันเลย
พี่นานี่เอา
ตัวนี้ตัวนี้บิ๊กเมืองไทยตัวนั้นฟ้าอุดร
อลังการเลยครับ
มันอย่างนี้คือควายควายบ้านเรา
เขามันย่ามันก็เข่งเข้าเอาเอาไปติดลำโพงน้ำหมูแดง ขึ้นลำโพงน้ำหมูใหญ่ใหญ่แค่นี้นะครับ ไว้แค่
มันจะจูงไง
ปีนึงครับปี ให้สองล้าน
ว้าย
บ่ขาย
ผู้บ่าวฟ้าอุดร ว้าย
แต่ตอนนี้ก็บ่ขายครับ ซื้อมาล้านสาม ได้ครับผมมาได้มาได้ วัดใจสาวๆตัวนี้ มาได้ครับมาได้มามามาทานกันกันเลย โอ้ยย่านกล้วยใหญ่ครับผมไปใช้ครับงูหรือเต่านี่
ครับ สาวๆเอ่อน้องๆนักเรียนมาไทยครับ
บ่เป็นหยัง
บ่าวฟ้าอุดรนะครับนอกห้วยแคะ
อันนี้กล้วยเด้อครับเป็นหมาเด้อนี่กล้วยเด้อ
ฟ้าอุดรฝั่งนู้นเป็นบิ๊กเมืองไทยนะครับ
มีส่งมอบการงานพ่ออุบลเมื่อกี้ครับล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนี่แหละครับ
เนาะ
คอยบอกแล้วให้เจ้าไปเลี้ยงงัว
บ่เป็นหยังครับบ่เจ็บ
เลี้ยงกล้วยแม่น้องไปเลี้ยง
เออมา
ตัวนี้บิ๊กเมืองไทยด้วยครับเด้อ บิ๊กเมืองไทย ปะทะฟ้าอุดรนะครับ
พันนี่บ่กัดเด้อพัน
นี่ครับเป็น ดูน่าจะรวยครับเป็น งานนะครับเพราะในงานใน ฉลองศาลหลักเมืองนะครับ ลือเรื่อง เมือง บักจองบานนะครับประมาณใน งาน เพื่อให้ พี่น้อง ทางไอ้น่าจะรวยนะครับได้ถ่ายรูปได้เซลฟี่น้ำนะครับเนาะ ฟ้าอุดรห้วยแค่นะครับกับ บิ๊กเมืองไทยนะครับห้วยยากแชมป์นะครับเนาะ สุดยอดนะครับ นี่ครับหัวจะคว่ำดีๆเนาะ
กล้วยใหญ่ขายมือนี่ไปซื้อมือนี่ได้ครับแต่ว่ากล้วยใหญ่
โอ้ยมีหอดเรื่องหอกอีก
ครับผมคุยน้ำคุยน้ำแม่นครับ
ซื้อจังได <laughs> ซื้อจังได
มีมีบ่เกินหาตัวในประเทศไทยครับแค่สีเผือก ความสูงเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
มีบ่เกินหาตัว
บ่เกินหาตัวครับในประเทศไทย
โอ้ยพี่น้องครับ ของหายากของมีราคาเลย
ครับผม
จักโตครับในประเทศไทย
บ่เกินห้าตัวครับ แม่เพิ่นแค่เผือกนี่ แม่เพิ่นแค่เผือกแต่ว่าพ่อเพิ่นแค่ดำและก็เพิ่นนี่ตระกูลแค่ทั้งตระกูลครับ ครับ โอ้ยพวก
ปันใจปันใจ
เก้า
นี่ครับกับ
โลผมสั่งมึงเนี่ย
อ่า นายอำเภอของเราครับได้นำกล้วยเข้ามาให้เบิ่งครับกับคือว่าสุดยอดนะครับของ
ยอดครับ
ก็ก็ขอบคุณนะครับไอ้ที่นำไอ้มาไอ้เศร้าไอ้น่าจะไว้ได้เบิ่งครับเนาะ
ว่าเสีย
กับท่านนายอำเภอนะครับ
ครับ ครั้งแรกครั้งแรก
สุดยอดนะครับผม
โชว์ควายงามควายแคะ
อยู่เราเสียโก้
กล้วยแก่กล้วยงามนะครับเนาะ
บ่เคยเห็นครับ
สุดยอดนะครับเป็นเป็นความสุดยอดของท่านนายอำเภอเราเอามาให้นะครับแบบไอ้เศร้าน่าจะรวยเฮาได้เบิ่ง
สจต้องนะครับท่านสจนะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวดี
สจนำบ่ครับโอ้ยสุดยอดนะครับ
แล่นเป็นประหยัดได้รถกันยังไง เออ
มีโง่ซ่องมีโง่ซ่องเอามานั่ง